อะไร
ไปเหมือนลูก
โอ้โหเขาปล่อยโคมลอย สวยมากเลยอะอันที่สามโอ้โหโอ้โห แล้วก็อันนี้เป็นงูเลื้อยค่ะ จุดแล้วมีงูเลื้อยมา
โอ้โหงูเลื้อย
เอางูก่อนไหมป๊าป้างู
โอ้โหงูเลยเจ๋งอ่ะ
โอ้โห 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 ดูสิ ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยว้าว
YimYam TV
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวัน
สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้ม
สุขสันต์วันเกิดลอยกระทงนะคะ
ไม่ใช่ แม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มออกไปลอยกระทงข้างนอกนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะจะมาให้หนูยิ้มหนูแย้มทำกระทงแบบง่ายๆ
กินหอม
ใช้วัสดุน้อยชิ้นนะคะ แล้วก็รักโลกด้วยค่ะ แม่ปุ๋ยก็จะใช้แค่ดอกไม
แล้วมัน แม่ปุ๋ยคะแล้วอันนี้จะเป็นฐานของไม้
้ ไม่ใช่ แล้วก็มีเทียน มีกรรไกรและนี่ให้ทายยิ้มแย้มคืออะไร
เชือกเชือกที่ทำจากไม้
ใช่ มันเป็นเชือกที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ บ้านแม่ปุ๋ยเรียกว่าตอก เดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้มช่วยแม่ปุ๋ยทำอย่างนี้นะคะ อ่ะ หนูยิ้มหนูแย้มจับข้างล่างค่ะ ใช่ จับไว้นะจับไว้นะ
ขอโอ้ ยว่ามันไม่ดีเลย
และแม่ปุ๋ยก็จะเอาเทียนใส่ข้างบน ปีนี้นะคะเขารณรงค์ให้ช่วยลดขยะในแม่น้ำจากการลอยกระทง ครอบครัวเราจากสี่อันเนาะมีสี่คนก็จะใช้แค่หนึ่งอันเท่านั้นค่ะ จับไว้นะ
โอ้ย แล้วจะตัดฐานนี่ออกมาเป็นฐานอ่ะ
ใช่ ค่ะ ไม่ใช้ต้นกล้วยด้วยนะ การมัดก็คืออย่างนี้ เอามาทบกันสองเส้นแล้วก็ม้วน
ยังรู้ว่ามัดแบบผ้าพันคอยังไงนะ
ม้วน
ก็
ม้วน
มัน
นี่
บอกค่ะ
แน่นแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
มีใบหลายใบอยู่รวมกันมาก
แม่ปุ๋ยก็จะใช้กรรไกรตัดข้างล่างนี้เลย
ไหนตัดอย่างนี้เลย
กลัวมันหลุดออกมาเลยเนาะ
อ๋อ ตัดห่างๆนิดนึงเหรอ
ใช่ค่ะอึ๊บ
เย้
อ้าว แบบนี้นะคะ อ่าลองจับดูค่ะกระทงปีนี้ของเราโอ้โห
หนูอยากเป็นพุ่มไม้
ไปะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลอยกระทงเลยนะคะ
แม่คุยหนูอยากเป็นพุ่ม หนูอยากอยู่ไหน
เฮ้ยไหนอ่ะ
นั่นไง
วันนี้นะครับเราอยู่ที่งานลอยกระทงที่วัดใกล้ ๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมา
สวยมากเลยนะ
ดูดิบรรยากาศนี่ก็คือบรรยากาศนะครับ คนไม่เยอะมากนะ แล้วก็ตรงนู้นเขาจะมีแบบว่า
ความที่ยื่นออกไปสำหรับลอย
อ่าทำที่ยื่นออกมา เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในเลยนะครับ ไปเลย
โอ้ดูข้างบนเนี่ยยังมีแบบปล่อยโคม
อ่าที่จริงเขามีรณรงค์นะไม่ให้ปล่อยแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังมีคนปล่อยอยู่เลยนะครับ
โฟมมันตกไปที่ตรงกับบ้านไฟไฟเลยมาก
ใช่ค่ะ มันอันตรายไปหนูยะไป ไปตามแม่ไป
เราจะไปลอยกันก่อนเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูงาน
อ่า อ่าฮะ
โอ้เรากำลังจะลงนะ
หนูแย้มเห็นไหมมีปูเห็นไหม
เห็นอันนี้มันท่อมันรั่วมันก็เลยมี
มีหอยมีหอย
อ๋อ
หอยเล็กๆพ่อพอมหอย
ไม่ใช่น้ำพุแม่ปุ๋ย
หอย
อ่ะอันไหน
เนี่ยเนี่ยหอยเล็กๆอ่ะ
เออ มีหอยด้วย ขอบคุณครับ
นี่ขอบคุณค่ะนี
นี่่ เราจุดละ
จุดไฟแล้ว
อ่าตรงนี้เลย
สวยมากเลย ดูสิ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่ะรอยของเราตั้ง
เอานะ
ว่าลอยจะเอียง
อ่ะ
อ่าแล้วก็นั่งนะ นั่งอธิษฐานนะแบบว่า ขอโทษที่บางครั้งได้ทิ้งอะไรสิ่งที่ไม่ดี ลงไปในแม่น้ำทั้งตั้งใจแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ
อ่า อ่า จับจับมือพ่อแม่ปุ๋ย จับจับมือพ่อแม่ปุ๋ย
ว่ามันเอียงนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่ารอไปเลย ไปแล้ว
อ่ากระทงไปด้วย
อ่าและเด็กๆก็ต้องระวังด้วยนะ ระวังตกน้ำนะ อ่ะแม่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็ไปออกมา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในวัดดูซิว่ามีอะไรบ้างนะ เพราะหนูยิ้มหนูแย้มไม่ค่อยได้ไปดูงานวัดเลยนะครับ ว้าวมีฮิวเลยมีฮิว
ขายกระทงเต็มเลย
โอ้ตรงนี้เขามีขายกระทงเต็มเลยเออแล้วก็มีร้านค้าทั่วไปเออตักไข่เราไปตักไข่กันดีกว่า
ซื้อต้องซื้อคูปอง
อ๋อมีซื้อคูปอง อ่า ตอนนี้ไปซื้อบัตรเรียบร้อยแล้
อ่า ป่าซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ว
ซื้อ
ย้ำมานี่เลย
ซื้อมากี่อันน่ะ
สิบหนึ่งร้อยบาทสิบได้สิบใบ
สิบอัน ไป ไปเลยไปเลยไปเลย
เจอนะเจ้าสิบบาทเท่านั้น
คนละห้าใบ
เอาแล้วนะแย้มกำลังจะตักนะคะ
เท่าไหร่ก็ได้
โอ้หนูแย้มมาได้ไปสี่อันแล้วเหลืออันสุดท้ายเหลืออันสุดท้าย
นะเจ้า
เย้ครบแล้วครบแล้ว
สิบ
เดี๋ยวเราไปเปิดดูนะคะ อ่ะ
ขอบคุณครับ
เอาได้มาแล้วของหนูยิ้มป่าแล้วหนูยิ้มถือเลย
มาเร็ว
ยิ้มถืออย่างนี้
มีน้ำเปล่า
โอ้ได้น้ำเปล่าด้วย
ชู
ได้ทิชชู่
อ่ะหนูแย้มดูของหนูแย้ม
ทิชชู่
เออหนูแย้มนี่ได้อะไรอ่ะ
มาม่า โอ้เป็นเหมือนใส่ผลไม้ เป็น โอ้โหได้แก้ได้ขันน้ำใส่สบู่
ได้ขันน้ำด้วย
นี่นี่โอเค วันนี้สนุกมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ มีขบวนกระทงเล็ก
ผู้สูงอายุ
เป็นคนสูงอายุเออโอ้
ตาปู่คุณตา
ยิ้มแย้มบายบายคุณตาด้วย เออ
ใช่
เอออันนี้มีดนตรีด้วย กองยาวกองยาวกองยาวคณะกองยาว พอเดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเจอนี่เลยค่ะเขาเรียกวิหารหรือเปล่านะคะ ถ้าแม่ปุ๋ยพูดผิดขอโทษด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปกับแฟนคลับนะคะ นี่ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มก็จะมาเล่นประทัดเล่นกระเทียมที่บ้านก่อนที่จะไปเล่นกระเทียมเดี๋ยวยิ้มหนูแย้มจะวางประทีปก่อนนะคะ
ห่างดูดิลูก ตอน
ประทีปก็คือเป็นเหมือนอีเป็นเหมือนเทียนเล็กๆตรงนี้ วางยาวกันเลยค่ะ วางยาวเลยของหนูแย้มดูหนูแย้มติดหรือยัง
อ่ะเดี๋ยวพ่อจดอ่าจุด
ติดแล้
นี่
ว
ติดแล้ว
ของกันแล้วก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ ติดหรือยังติดหรือยังโอ้ระวังโดนมือโดนใช่ไหมเมื่อกี้โดนมือนะระวังระวังอ่าเราต้องดูอย่างนี้
ยังติดได้นนบนเลย
เอาอีก เอาอีกอันที่ยังไม่ติดมามาจุดตรงที่มันมีไฟอยู่ละนี่ไง โอ้โห ดูหนูยิ้มสิ
ยังว่ายังจับด้านหลังๆนี่ดีกว่ามันจะได้
นี่ โอ้โห สวยงามเลยอะ จุดเพื่อความสว่างสวาย วันนี้เป็นวันเพ็ญแบบท้องฟ้าดูสิ สว่างสวายมากเลย นี่หูพ่อบอมจุดข้างบน อะไร
เฮ้ยเหมือนลูก
โอ้โห เขาปล่อยโคมลอย สวยมากเลยอะ
แม่ปุ๋ย
อะไรคะโอ้โห ตรงนู้นจุดนู้สวยมากเลย โอ้โอ้นั่นไง โอ้โห โอ้ เป็นยังไงบ้างดู
อ่ะตรงนี้ฝั่งนี้ไม่จุดอ่ะ
โอ้โห สวยงามเลย อ่า ฝั่งนี้ครบแล้วนะคะ
ไปทำฝันหน่อย
โอ้ยหนูยิ้มจะย้ายไป จุดฝั่งนี้
ต้องยากนิดนึงนะแต่มันต้องยากนิดนึงนะ
ว้าวสวยงามมากเลย
จับแถวก้นๆนะ
โอ
มันเป็น
้
นี่กระเทียมเป็นอย่างนี้
แกะให้หน่อยได้ไหมคะ
นี่เป็นเม็ดๆเหมือนกระเทียมลูก
แกะให้หน่อยได้
เออเป็น
เล็กๆเด็กๆ
ไหมคะ
เล็กๆ
เล่นได้นะ เพราะไม่ไม่ไม่อันตราย
อืม
แค่นี้แหละ
นั่นโอ้โห
โอ้โยนทีละเม็ดสองเม็ดทีละเม็ด
เยินที่หน้าตัวเองเลยนะ อ่าดูเดี๋ยวดูไฟนะ นั่น
แย้มต้องยืนค่ะไม่นั่งนะคะ
ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว โอ้โห เห็นไหม เมื่อกี้ไฟของหนูยิ้มออก โอ้โห
อ่าหนูยิ้มต้องยืนไม่
โอ้โห มีไฟแตกแป๊บๆเลย โอ้โห
แล้วเขาจะใส่เหมือนเหมือนเหมือน
ที่ห้ามให้มัน
เหมือนขี้เลื่อยอะไรสักอย่างให้มัน
ไม่ให้มันลดการกระแทกกันค่ะ
อ่าไม่ให้กระแทกกันดูดินี่นี่
กลัวมันแตกในห่อไง
นี่ไงเนี่ยนะเป็นอย่างเงี้ย
นี่
นี่กันกระแทก
ลดการกระแทก โอ้โห มามาดูมาดูมาดูกัน
โอ้มีไฟเย็น
นี่ไฟเย็นค่ะ ไฟเย็น อันนี้เป็นผึ้งค่ะผึ้งผึ้งบิน
เดี๋ยวเราจะจุดหมดเลย
ตอนนี้เขาเขาบอกว่าเป็นลูกข่าง
โอ้โห เยอะมาก
อ๋อลูกข่าง แล้วก็อันนี้เป็นงูเลื้อยค่ะ จุดแล้วมีงูเลื้อยมา
โอ้โหงูเรื้อย
เอางูก่อนไหมป๊าป้างูอยากเห็นงูมากเลย
เนี่ยก็อยากเห็น
จุดงูจุดงู
เปิดมาจะเป็นงูหรือเปล่า
อ่าแล้วเราก็จุดมันก็จะเลื้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน
โอ้โห
มันปุ๊ขึ้นมาแล้ว
แค่นี้
มันปุ๊ขึ้นมาแล้วพ่อบอมเอาไฟเลยค่ะพ่อบอมอุ้ยนี่ไงนี่ไง มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยยิ้มแย้มดู
อ๋อเนี่ยเหรองูเลื้อย
ใช่งูเลื้อย นี่ไงนี่ไงมันโผล่ออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมเห็นไหมมันบิดงอ
เฮ้ยเฮ้ย
มันบิดงอ เห็นไหมเห็นไหมยิ้มแย้มบิดงอ
เน้น
โอ้โหม้วนขึ้นเห็นไหมโอ้โหเลื้อยขึ้นใหญ่เลย
โอ้โหงูเลยเจ๋งอ่ะ
โอ้โห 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 ดูสิ
โอ้มันเลื้อยมาเรื่อยๆแล้ว
โอ้มันเลื้อยขึ้นจริงๆอ่ะ โอ้โหโอ้โห ดูดิ
เฮ้ย
ยังกับอึเลย
เออยังกับอึเลยอ่ะหนูยิ้มบอก
นี่ช้าง อู้มาใหญ่แล้ว
โอ้ยมากันใหญ่เลย โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เจ๋ง อันเล็กๆกลายเป็นอันใหญ่เลย
ดู ใช่ มาเรื่อยๆแล้ว นี่มันหมดแล้ว ตอนนี้มันหมดแล้วดูสิ เป็นแท่งๆเราลองจับดูไหม จะร้อนไหมแม่ปุ๋ยลองจับก่อนนะอุ้ย มันเป็นเหมือนเขม่าวควันน่ะ
ว้าว
ดูดิ
เดี๋ยวนึกว่ามันจะแข็งเขายังจับเลยยังไม่ได้เอามือออกเลย
อืม เออดูดิ มันเป็นเหมือน
ป้ามันนุ่มนิ่ม
ต่อไปนะคะ เราจะเล่น มันเหมือนลูกคางอะ่ะ
เราต้องจุดไฟตรงนี้
อ่ะ เดี๋ยวพ่อบอมจะวางไว้ตรงนี้นะ หนูยิ้มแย้มต้องถอยนะ
นี่
เดี๋ยวจะวางเรียงไว้ตรงนี้เลย
เป็นเล็ก
ดูซิมันจะเป็นยังไง เอาแล้วนะ
มันจะเหวี่ยงไปไกลไหม มาเร็วหยิบย้ำลองดูหยิบย้ำโอ้โหโอ้โหอุ้
มันหมุนน่ะมันหมุน
ย โอ้โหดูหนูยิ้มเป็นผีบ้าแล้วนะ เอาแล้ว เอาแล้วจุดอันที่สองโอ้โห จุดอันที่สองแล้ว โอ้โห โอ้โห มาแล้ว มาแล้วคุณมัม
อันนี้ไม่ติด
โอ้โหสองอันสองอัน ดูดูดู อันที่สาม โอ้โห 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 โอ้โห
เอ้า อันนี้ไม่ไม่กิ้ง
ไม่กลิ้ง ไม่กลิ้ง
พื้นไม่เรียบ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเย็นก็จะเหยียบ
รวมกระเทียมแล้วหนูแย้มจะเหยียบนะคะ
ทีเดียวให้หมดเลย
เหยียบทีเดียวให้หมด
ถ้าอยากจะเหยียบเดี๋ยวยามเรียกนะ
โอเคค่ะ
หนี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 
ป๊าป๊าวางผิดด้าน ไม่บินเลย พ่อบอมวางผิดด้านเอาหนูแย้มจะเหยียบแล้วหนึ่ง
แล้วก็เหยียบกองตรงนี้นะ
โอเคหนูแย้มจะเหยียบกองตรงนี้นะ
ให้มันดังๆ
หนึ่งสองโอ้โหโอ้โห หมดยังโอ้โห มีไฟรองเท้าออกด้วย โอ้โห
งูเจ๋งเนาะ ถึงแม้ตัว มันสั้นมากยิ้มนึกว่ามันจะเลื้อยแค่นั้น แล้วมันว้าออกมาว่ามันเหมือนแบบจุดไฟแล้วมันจะพุ่งขึ้นฟ้าแต่จริงๆไม่อะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ พอบอมใช้ผึ้งนะคะ แขวนอยู่บนลวดอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่ะลองดูมันจะได้ไหม เอาละ
แต่ว่ามันไม่ได้
ถอยนะ
มาแล้วมาแล้ว
มันบิน
มันทำไมไม่บินอ่ะ
ยิ้มหนีไกลๆ
ไม่ขึ้นเลยค่ะ
ขอลูกข่างนะคะปลาจุดลูกข่าง
โอเค
ลูกข่างต้องโกะที่หนีค่ะลูกเอา
อ่ะเดี๋ยว
แย้มหนี
ความจะจุดลูกข่างนะคะ
มันบินเต็ม
ไว้ไว้ไว้
ไปไม่เต็มเลยแล้วมันก็เต้นถอยหลัง
ไว้ ไว้อุ้ยไปแล้วไปแล้วอุ้ยว้าวว้าว
มันพุ่งขึ้นไปแล้ว
อ่ะ
ตักแล้วยังก็หยิบ
เอาปักตรงรูเอาปักตรงรูปักตรงรูปักตรงรูปักเลย
ปักตรงรูเลย ปักตรงรูตรงเนี้ย
อ่าปักไปก่อนปักใกล้ๆกัน อ่าหนูยิ้มบ้าง อ่า อย่างนั้นแหละ อ่าหนูยิ้มปักไปหนูแย้มปักไปเลยเห็นไหม
เดี๋ยวตอนนี้เราจะมา
ตอนนี้คือหนูยิ้มกับหนูแย้มจุดไฟตรงนี้ เสร็จแล้วก็มาจุดตรงนี้ไล่จุดไล่จุดตรงนี้นะอ่า
เนี่ยหนูยิ้มหนูยิ้ม
จุดตรงนี้ก่อน
จุดนี้ก่อน เอาอันนี้แหละ
อ่าจุดก่อนนะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ่ะพออย่างนี้แล้วก็มาจี้
แล้วก็มาจี้ตรง
จี้อีกอันหนึ่ง
อ้าวหนูยิ้มหนูแย้มติดแล้ว
เร็ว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 
นี่ โอ้โห นี่ไงนี่ไง
พี่ให้ตรงนะ
นี่ไง นี่ไง โอ้โห หนูแย้มจุดได้แล้ว แย้มจุดได้แล้ว
เร็ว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 ทำทำเวลาหน่อย
นี่ไงนี่ไง อืม เริ่มจุดข้างบนเลย อ้าว ออกแล้ว ออกแล้ว โอ้โห ปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเต็มเลยอ่ะ
หนูยิ้มเร็วหนูยิ้ม
ว้า
เร็วเร็วรีบจุดเร็วรีบ
วสวยมาก
เดี๋ยวมันจะหมดแล้ว
ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเลยอ่ะ
อ่าถือนี่ ถือนี่ถือนี่ปล่อยปล่อย
ยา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 
อืม โอ้โห
มันเหมือนมีไฟตามต่อ
ใช่ทำเขียนตัวสิ โอ้โห โอ้โห เขียนตัวอะไรเนี่ย
อ่า อ่ะเขียน
ว้าว โอ้โหกำลังจะเขียน
นี่ก็สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับทุกคนเอาเขียนหัวใจจูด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 เอาหนูยิ้ม
โอ้โห เขียนหัวใจ เขียนหัวใจ
งั้นวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ
น่าจะเขียนหัวใจใหญ่ดิ
บา
บ๊ายบา
ยสุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ
ย
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
เดี๋ยวเราต้องมาช่วยกันเก็บด้วยนะคะ